ครับสวัสดีพี่ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC วันนี้ครับพี่น้อง FC เห็นยังครับความมืดๆแอดพี่น้อง FC ทุกท่านพาขอเอา เจ๊ยังเพิ่นห่าวไหมพี่น้อง สนใจจอบปวกขึ้นมานี่กับบ่แม่นน้อยๆปีเป็น10 ปีแล้วพี่น้อง FC ทุกท่าน แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยขออยู่นี่จักเทื่อนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาสิมาเสี่ยงโชคเลขธูปเบิ่งว่า มันสิตรงกับเลขเพิ่นมักบ่พี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางเลขธูป ครับพี่น้อง FC จุด
เสร็จแล้วธูปเราออกมาหรือยัง
ธูปอยู่ในหัน
เดี๋ยวแกช่วยเนาะ
ธูปอยู่ในจานพี่น้อง FC เจะเอียงเพิ่นอยากขอปู่ว่าซั่นพี่น้อง FC อยากขอความมั่นใจจากปู่นำว่าซั่นพี่น้อง FC เพราะว่า เพิ่นปล่อยแนวทางไปแล้วแต่ว่าสิเสี่ยงเลขธูปมันสิตรงกันบ่ว่าซั่นแล้วว่า เพราะว่าเพิ่นฝันว่าปู่ให้ว่าให้มาขอเอาอยู่นี่ว่าซั่นแล้วว่า ปู่ให้มาขอเอาอยู่นี่ก็เลย <coughs> มื้อนี้ก็เลยเดินทางมาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพากันเฮ็ดซะพี่น้อง FC ก่อนวันหวยออกพรุ่งนี้หาโชคหาหมานซั่นเด้พี่น้อง FC พาพี่น้องเบิ่ง <coughs> ขึ้นมานี่ก็หลายปีแล้วเด้พี่น้องเป็น10 ปีแล้วเด้ นี่จอมปลวก แต่ว่ากับ บ่ทันเคยขอ ตรงๆแบบนี้จักเทื่อนะพี่น้อง FC นี่เป็นวันแรก แต่เอียงเพิ่นคิดจังไดบุ เพิ่นอยากขอนำปู่ว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยตั้งจิตตั้งใจกันเอ้า ในเวลาได้ฤกษ์ในยามดีก่อนหวยออก1 วัน ก็เลยสิพากันเฮ็ดจังได๋พี่น้อง FC <coughs> สดๆร้อนๆพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน เจ๊เอียงขึ้นจังไหนขึ้นอย่างกันเจ๊เอียง
ก็อยากขอ
ฮะ
โชคน้ำเพิ่นเพราะว่าบ่ขอน้ำเพิ่นโดนละค่ะท่านผู้ชม
เออ
โพนนี่ก็คืออยู่เห็นหน้าบ่ละมืดบ่
เห็นด้วย
ฮะ
เห็นด้วย
ก็เป็นกลางคืนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
อืม
แอดก็คือว่าให้มันเงียบค่ะท่านผู้ชม
เออ
ก็ โพนนี่ก็คืออยู่บ้านของแอดค่ะอยู่ในบ้านเลย
เออ
มันกินเสาเลยค่ะถ่ายไปเบิ่งได้ค่ะกินเสา แต่ว่าเขากับบ่กล้าเอาของเพิ่นออกค่ะท่านผู้ชมบ่กล้าออก
บ่กล้าเอาออกพี่น้อง
เขาบ่อยากขยับย่างเพิ่นออก แต่ว่าอันนี้หันแอดลืมเอาออกตั้งแต่เพิ่นอบใหม่ๆค่ะท่านผู้ชม
เออ
เพิ่นอบใหม่ๆแอดบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
เออ
เพิ่นอบออกแล้วก็เลยดึงออกบ่ได้ออกดึงออกยากค่ะท่านผู้ชมดึงออกยากแต่ว่า
เออ
คันเพิ่นอยากให้เอาออกจังไดเพิ่นก็สิมาบอกเขาค่ะแต่ว่าก็อยากเอาออกอยู่เด้อค่ะ
อืม
สิดึงลองเบิ่งอยู่ว่าสิออกได้บ่
โอ้หลังกล้องเลยพี่น้อง
ออกอยู่เนาะ ค่ะเพราะว่ามันไปจ้างของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อเฮามีโชคมีลาภค่ะท่านผู้ชมเพื่อได้โชคได้ลาภอยากขอน้ำเพิ่นลองเบิ่ง
เออ ว่าตรงเลขธูปออกมาตรงใจบ่ติ
แม่น เลขธูปออกมาจะตรงจิตตรงใจบอกเขากะ มารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ
แจ้งคันหาดอกไม้พี่น้องแจ้งคันดอกไม้
ไฟแช็กเขาหายไปไหน
ก็ใช่เลยใช่
<laughs>
อ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเด้อ บ่ได้ให้งมงายค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ให้งมงายเพียงแต่ว่า
อืม
เฮา ศรัทธาเพิ่นเฮาก็เฮ็ดขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาศรัทธาเพิ่น
อยู่น้ำห้องมาดูเลยเด้อพี่น้องหลายปีเลยเด้
มาอยู่เป็น10 ปีแล้วค่ะแต่ว่าเฮาก็บ่เคยขอเพิ่นจักเที่ย
เป็น10 ปีเลยเด้ บ่เคยขอจักเทื่อบ่เคยขออยู่จอมปลวกนี่นะพี่น้อง แต่ว่าหากฝันเกี่ยวฝันปู่นั่นปู่นี่มาอยู่นำหากแต่ว่าหากบ่เคย ขอเพิ่นจักเทื่อ
บางทีเพิ่นอาจจะเข้าพรรษาแอดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะบางทีเพิ่นอาจเข้าพรรษาเพิ่นก็เป็นบอกเป็นตัวเลขบ่ได้เพิ่นจะเอาบอกเป็นหาปัญหาแต่ว่าบางครั้งเฮาก็ตีบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
เฮาก็เลยอาศัยเลขธูปค่ะท่านผู้ชมอาศัยเลขธูปว่า ให้เพิ่นดลบันดาลดลจิตดลใจก็คือให้ออกทางเลขธูปก็ได้ค่ะ
อืม
ก็มาลองลุ้นกันเนาะค่ะเนาะแม่น
สิตรงกันบ่เนาะ อยู่ตรงเลขกับเลขเพิ่นมักบ่ซั่นเด้พี่น้องมาลุ้นกัน
สาธุสาธุสาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จุดเทียนจุดเทียนครับจุดเทียนครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อ ปู่องค์ใดก็อย่าอยู่ในนี้ ลูกบ่ได้มาคิดร้ายคิดหยัง ลูกแค่มาขอโชคขอลาภ คือวันที่16มื้ออื่น
อืม
รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ
อืม
ปู่รัฐบาลไทย บ่าย 3:30มื้ออื่นค่ะมื้ออื่นวันที่16เป็นมื้อสันวันดีลูกก็มาขอโชคขอลาภ แต่ว่าถ้าเป็นให้ปัญหาลูกก็ตีบ่ได้ จังใดก็ขอให้ปู่ดลบันดาลดลจิตดลใจ ให้ออกมาทางเลขธูปนี่เด้อปู่เด้อ สาธุขอให้ลูกหมานลูกหยังปังๆเลยเนาะปู่เอ้ย
อ๋อพี่น้อง FC มีเลขได้ถูกอยู่ได้พี่น้องเดี๋ยวให้เจ๊เอียงจุดเลขถูกมาลุ้นกัน ว่าสิตรงจิตตรงใจว่าอันนี้ไฟแช็กเดี๋ยวไฟแช็กไหม
ไปแช็ค
เจ๊เอียงอะไรไฟแช็กแล้วพี่น้อง
เอามีได้เทียนเนาะใส่เทียนก็ได้จ้ะ ใส่น้ำเทียนก็ได้บ่ ลูกก็อยู่นะลูกก็อยู่
เปิดคำๆพี่น้อง FC
เด้อลูกนับถือลูกศรัทธา ที่ได้สิว่าจังได๋ก็ได้
มาลุ้นกันพี่น้อง
ศรัทธาลูกก็เลยมาขอ เลยว่าบ่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี่แหละในเฮียนในซานพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ขอโชคให้ลูกให้หลานในมื้ออื่นในท้อรัฐบาลไทยบ่าย 3:30ให้ออกรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้อ3ตัวรางวัลเลขท้ายรางวัลที่1แล้วก็2ตัว2ตัวล่างคือเป็นเลขล่าง จังไดก็ขอให้ปู่ ออกมาจากเลขธูปนี่แหละ บอกมาได้ดลจิตดลใจให้เลขธูปออกมาตัวใดมันจะออกตัวใด อยากให้ลูก
รุ่นเลขธูป
ได้ตัวใดก็ให้ออกมา นอกจากรัฐบาลไทยแล้วลูกก็บ่ซื้อ ลูกก็บ่เน้น เพราะว่าเราบ่มีทุนมีฮอนเนาะ
มาลุ้นกันพี่น้อง FC
ถูกเด้อปู่เด้อ
สดๆพี่น้อง
สาธุเด้อปู่ เจ้าที่เจ้าทางปู่เจ้าที่ ลูกศรัทธามีจิตใจศรัทธามา จังไดกะให้สมพรปรารถนา ตามที่ลูกขอด้วยเถิดสาธุ เราก็มารอลุ้นกันค่ะท่านผู้ชม
เราลุ้นเลขธูปเนาะ เราลุ้นเลขธูปพี่น้อง FC
ไปมองไปเลขธูปเลย
เคยเห็นจักเทื่อเลยพี่น้องอยู่นี่มีก็10 ปีแล้วจะมีแต่ว่าเพิ่นมาพี่น้อง FC แต่ว่าเขาก็บ่เคย
ค่ะ เนี่ยไฟ
ได้นั่นเป็นจักเทื่อเดี๋ยวสิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งครับพี่น้อง FC
อ้าว รางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้อปู่เด้อ3ตัว ถ้าบุญวาสนาบ่ถึงก็เป็น2ตัวล่างก็ได้ค่ะปู่ขอให้ออกรัฐบาลเท่านั้นเด้อปู่เด้อขอให้เป็นรัฐบาลไทย บ่าย 3คือมื้ออื่นนี่แหละวันที่16บ่าย 3:30มันก็จะออก อย่าให้ไปฮานอยบ่ให้ไปลาวบ่ให้ไป
อืม
ธกส.บ่ให้ไป ออมสิน เพราะว่า มันไปหลายทางทุนเฮาบ่หลาย ทุนเฮาบ่หลาย
ได้พี่น้องตาสีไล่พี่น้อง
มันลุ้นกันค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดมาแล้วพี่น้องเจ็ดมาแล้ว
ตัวใดน้อไหนน้อเห็นบ่กล้องเห็นบ่
เจ็ดมาแล้วพี่น้อง
เห็นชัดบ่
เห็นอยู่
อ้าวชัดอยู่
เจ็ดมาแล้วพี่น้อง
สาธุเด้อปู่เด้อเข้า
สามพี่น้องว่าไม่เจ็ด สามพี่น้อง
<laughs> มันหัวเลขเกียรติ เอาจะเฝ้าท่วงเพิ่นละแม่ ท่วงอะไรเพิ่นก็เปลี่ยนตัวเนาะ แล้วลุ้นกันค่ะมันเป็นตัวใด
เราลุ้นเลขธูปพี่น้อง FC เนาะ เอ้ยไม่ต้องไปเสี่ยงคักหรอก
มันเดี๋ยวเห็นบอลชัดบอลในกล้องฮะ
เห็นชัดชัด
ในกล้องกันเดี๋ยวเห็นบ่
ชัด แค่สี่ชัดกว่าอีก
ที่เป็นผ้านดำๆคาดมาจังงั้น คือเป็นผ้านดำๆคาดมาจัง เนาะ วังนี้นะแอดยังหันละเคยขอจากแค่เด้อค่ะเด้อ มันอยู่ในบ้านแอดมันอยู่เสา ลงรถแอด สำหรับโพนปวกโพนนี่ แต่ว่าคันฝนมาบัดนี้ก็สิมาคุ้มดึงอันนี้ออกดอกคุ้มดึงออกให้เพิ่น
มาลุ้นกันสามมาแล้วพี่น้อง
ลั่น มันบ่ถือเขาจ้ากะเทีย ก็อาศัยปู่นี่ล่ะซอย ภูมิเจ้าที่นี่ล่ะซอย ลูกศรัทธาลูกถึงได้มา จั่งใดก็ซอยลูกซอยหลาน ไม่อ้อมนั่นไว้ข้างไว้เมื่อละแต่ว่าหั้งบ่ลงหัวเนาะ
สามมาแล้วพี่น้อง สามมาก่อนแล้วพี่น้อง
วาสนาถึง3ตัวก็บอก3ตัววาสนาบ่ถึง3ตัว2ตัวก็เอาคือเก่า ถ้าเป็น2ตัวก็ให้
เป็นหกแล้วแม่พี่น้องเลย
ยังสิไปบอกลัดเพิ่นอยู่ แล้วแต่เพิ่นสิให้ตัวใดตัวใดสิแม่นเพิ่นก็สิให้
มาลุ้นกันพี่น้อง FC ตัวที่สองมาละเห็นหัวขึ้นมาละ เอาพี่น้องเอาพี่น้องลุ้น ปูให้แล้วพี่น้องอีปูให้แล้ว
มาลุ้นกันค่ะท่านผู้ชมมาลุ้นกัน
อีปูให้แล้วพี่น้องอีปูให้เอาแล้ว
เป็นตัวใด
โอ้ยเป็นหกอีหลีพี่น้อง
บ่ได้บ้าเด้ค่ะบ่ได้บ้าและบ่ได้งมงายเพียงแต่ว่าเราศรัทธา
เป็นหกอีหลีพี่น้องเป็นหกอีหลี36แล้วครับ ลุ้นตัวสุดท้ายครับพี่น้อง FC แบบนี้
ตัวแรกแอดว่าเป็น3เนาะ3นี่ชัดอยู่ค่ะท่านผู้ชม ตัวที่2นี่ปูเราให้ตัวใดเนาะ มันเลข6มันเลขอย่างแต่ว่าถ้าละสุดเนาะ ต้องรอรุ่นว่ามันสุดกันละไป
ลุ้นกันพี่น้อง FC ครับ
ถือว่าเป็น0ก็คืออยู่ บ่ให้ไปฮานอยบ่ให้ไปลาว ขอรัฐบาลไทยบ่าย 3:30พรุ่งนี้วันที่16กันยา2567ปู ขอให้เป็น มื้ออื่นบ่าย 3:30รัฐบาลไทย
มาแล้วพี่น้อง36แล้วพี่น้องลุ้นตัวที่3ครับพี่น้อง FC ครับ โอ้ยตรงใจแอดแล้วพี่น้องบัดนี้ ตรงจิตตรงใจแอดแล้วพี่น้อง
ปิดก่อนแล้วค่อยไว้ตัดต่ออีกประมาณ3 นาทีละ ไว้ต่อสุดท้ายมันเต็มๆแล้วค่อยมาเป็นอีก
อ่ะ ตัวที่สามมาแล้วพี่น้อง
ตัวที่3ก็เป็น3
ตัวที่สามก็เป็นสามพี่น้อง FC สรุปแล้วจะเป็น 3 6 3
เป็น3 3 6 3
3 3 9
3 9 3 3 9 3 3 6 3 3 0 3ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลข6บ่ชัดปานใดจะเหมือนคล้ายๆเลข0ก็จะเลยเป็น3ชุดก็คือ3 6 3 3 9 3แล้วก็303ค่ะท่านผู้ชม
ชัดเจนครับพี่น้องครับไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับอันนี้ไปไกลเนาะพี่น้องเนาะ
นะคะระเบิดหมดไป
พี่น้องชัดเจนพี่น้องแบบนี้
ยังไม่ท่าเกา ยังไม่ท่าเกา
นะพี่น้องชัดเจนครับพี่น้อง363 393ครับพี่น้อง FC ครับนี่รูปแบบแนวทางเลขธูปครับพี่น้อง FC เนาะ สาธุพร้อมกันครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางเลขธูปครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เป็นเบิ่งไกลพี่น้อง ก็คือ นี่พี่น้อง
ตัวนี้เห็นมอ
พี่น้อง FC เลขธูปครับ
ชัด
สาธุพร้อมกันครับพี่น้องสาธุพร้อมกันครับพี่น้องครับ
ค่ะสาธุสาธุสาธุขอให้เขาเด้อปู่เด้อ
พี่น้อง FC ทุกท่าน นี่พี่น้อง FC คือเลขธูปจุดเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านขอปู่เมื่อกี้เนี่ยแหละครับพี่น้องปู่ก็ให้มากก็เป็นนี่เลขธูปพี่น้อง363ออกลงมาลักษณะนี้นี่แหละพี่น้อง FC แอดเองก็ตัดออกมาให้พี่น้อง FC จะเป็น363 393 2ตัวจะเป็น36 33และ39ครับพี่น้อง FC เป็นอื่นไปบ่ได้ครับพี่น้อง <coughs> โชคหมานลำด้วยครับพรุ่งนี้ให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนครับพี่น้อง FC ทุกท่านกับรูปแบบแนวทางโอ้ยตรงจิตตรงใจครับพี่น้อง FC ทุกท่าน โชคหมานลำด้วยครับพี่น้องครับ